ถ่ายพูดกันเนี่ยหนึ่งสองมาที่ถ่ายให้แจงยืดตินึ่แจงอยู่ปะครับแบบนี้า่นเฉยเเเอายื่นเลย้อันนี้บอลกับซอ ตอนนี้กำลังจะเข้าในงานคุณประทนรันที่หวังมาทอ่นี่ก็จะมีด่าน คนมาในงานเลยเนาะกรับกรรมการคุณพระคุณักละลายคุณพระธาตุหลวงบูดูไ uh> ด้คุณแล้วมาหาบูดูทางกลับกรรมการด้วเดตอนนี้เรากรเข้ามาในเดินเดินบุญพระธาตุหลวงเป็นที่เหยบพ้อยเนาะ เนินลาวที่ว่าจะเข้าด้วยกันเดมางรท่อดีางการทอันนี้เป็นบอลที่เ,เระเ,เจ้าสื่อพีเนาะสื่อพี่เขาไปเบิ่งเนเงินลาวอยู่ทางในเนาะ แล้วก็แล้วก็จะมีบอลที่ก็จะเสาสุสดยู่ในสด้านขวามือนดหอย ทางในมีบอลที่กระเจ้าสาวสุดแล้วก็พระเจ้ากะสาวสุดเป็นสุดลรว อันนี้เป็นเป็นบอลแสดงแบบเขื่อนกูฮานเป็นเงินหรอเป็นเงินลาวน้น <c oughs> เอาหนึ่งสองสาม ฝนค่้าเ็นตกเนาะ คอะม่่าจากบ้านหงาเนือมาหาต้องสาโคตรคือประชาสัมพันธ์ไปเดือารู้บงไหมประชาสัมพันธ์ถึงงานเล่นท่านจากบ้านลาดเตยคือมหาตลาดใจ ประวัฒนธรรมอษฐดีมงามของชาติเฮาก็คือสมมสอดจาดสาร้างก็ได้สินส้นศุดลงแล้วพบกันในคำคืนของ,งอื่นขอให้บรรดาทานท่อแในที่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสัสดิภาพขอข้บใจ ครื่องเนาะซี้ครับไปเปลี่ยนเครื่อง,เป,เ,ง,เ,องเป็นลาวถึงฮะซื้อนี้เาาราก็จะไปเปลี่ยนเครื่องอยู่ถึงฮะเอากวมีปีบ้า พี่นินก็เจ้าเสาสุดเลาแล้วก็เจ้าก็มาเลาะถ่ายมุมเนาะเป็นสุดงามเป็นสุดบบรารประจำชาตินป,นปนาสาะพานนิานารบัลลงเ เช้าไทยคู้กันเนี่ยหนึ่งสองามเอามาทีถ่ายให้เดือเอาไปทถ่ายนะหนึ่งหสมาสองคนนี่วะบไดี้ปีาบบอดี้ปาสุดติเอามาทิ่ถ่ายให้โทรศัพท์พจอนะมาจะเป็นมกต้องให้แจ้งอยู่ตินี่แจ้งอยู่วะ แบบนี้เหรอแบบนี้เออเรื่องนี้เป็ไงเน่ดสองสามเดองสเอาเปลี่ยนทางให้พี่ดูเฮ้ยแล้วถ่ายสามคนเลยเจ้ะระจอมาน้ำู้บ่าวใช่คุบมาหนัผู้บ่าว 1, 2, หนึ่งสองสามเอาบได้อีกเดี๋ยวหน้เออจเอาตรงาจะ่ายจใครซิป่ะด้วยจะเอาตรงหนาโอ้โถ่คยก็เกือบพอ้อมะ่งสองสลับตาเดว่าเกืบอบตีเออเกือบไปไรมั้ย ترجمة อันนี้เอาสิถ่ายเอาถ่ายเลยถ่ายเลยสภาที่ชมไเตะกนน้เก้องไม่ได้ก่นเอกกบน้มก่อยด้ยเอามาจะคนนี่มาสองคนสคนบอได้ไปเสาสุดปะเบอบัได้ไปเสาอุบัต้องเป็นสังภาพอ๋อจะเป็นสังภาพโอ้จะพอจะงามเนาะ้วเป็นแบบอะไรเอาจะถ่ายไปหนึ่งไหม หนึ 1> 1, 2, silently, okay, okay. ่งสองสามเออซีมาจากงงนี่ประมาณสิบหมอ๋อเป็นสังภาพยันถ่ายกันเจ้านี่วะน่าจะประมาณสิบสิบเออโอเคโอเคโดยโดยตั้งสบายผู้สาวเขาถ่ายรุปเน่ยเขาถ่ายบหรือเป่ป้ามีถุหงงามๆอ่งสองสามอายืนน่ยะยืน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 เป็นแบบห้แนหนึ่งเอ้า หนึ 1> 1, 2, ่งสองสามมที่ผมงามๆนะคนนะั้นสุดเทไรนี่สุดเทไรสุดละแสนห้าวะ๋อ,องามเนาะสุดลาวคนน,นี้นะกะด,ดกับงาม,ถ,าามถ่ายน้ำเนี่ยงามเนาะสุดกับงามคนกับงาม อนนี้ผู้สาวกับแ่งหน้าไปที่เห็นหอยในคอนเสิร์ตลองถ่ายกันจะเบิ้งบอกว่า,าโทรศพัพท์ให้โรรปรเจกต์ไป่อนปเอบอลนี้บอลนี้อสองคนกันเหได้ตอนนี้จะถ่ายูถ่ายฮุกผู้สาวกันอือได้เลย อามามาเอายืนมาแหมหนึ่งสองสม,อมเอาเปลี่ยนเปลียปล่ยนเ่นาแล้วไหมานนอ๋ได้เดาๆจใไม่เห็นจอม่านล้วนนะหนึ่งสองสามลองบ่งไว้ได้บ่ว่ายงามอยู่เลมันแน่นเหรอฮะ อันนี้เป็นสุดเป็นสุดลาวเนาะกับงามแบบงามแบบธรรมชาติพี่นออ้องอ,มอะมาโทรศัพท์พอได้แจ้งเออของเราก็แจ้งอยู่เลยจค้คือว่าแสงขดันนี้่าเนึงยเอองามอยู่เจ้าก็เห็นหลายๆถา,าเลยงามอยู่งามงามอยู่งามในแท้เลย จับมาด้มาท้ายมีอันนี้เดียวะะวะฮะนี่ก็ดจนี่ก็ไดน,นเอาขาเ,าเนี่ย็นมาเลยเ่าเ่อ์